เรื่องน้ำน่ารู้ ตอน แม่น้ำสายสำคัญในภาคใต้ของประเทศไทย สวัสดีครับทุกคนในตอนที่แล้ว เรารู้เส้นทางของแหล่งน้ำในภาคเหนือ ภาคกลาง และภาคอีสานกันไปแล้วทายกันไม่ยากแล้วใช่ไหมล่ะครับ ว่าจะมาเรียนรู้แม่น้ำสายสำคัญที่อยู่ในภาคใต้กันใช่ไหมพี่บ่าว อยากรู้กันแล้วใช่ไหมล่ะ ว่าภาคใต้ของประเทศไทยมีแม่น้ำสายสำคัญอะไรบ้าง
อยากรู้แล้วครับ
อยากรู้แล้วค่ะ
ถ้าอยากรู้แล้ว ไปลุยกันเลย
ผมเคยไปทะเลด้วยครับ เล่นน้ำทะเลสนุกมากๆเลยครับ หนูก็เคยไปค่ะเคยไปครับ
ผมก็เคยไปค่ะ
หาดทรายขาวๆหมู่เกาะต่างๆ อาหารทะเลอร่อยอร่อย
พูดซะเห็นภาพเลยค่ะ จนหนูอยากไปเลยค่ะ พี่ยูยู
พักเรื่องเที่ยว พี่บ่าวข้อกลับมาที่เรื่องแม่น้ำก่อนนะทุกคน ภาคใต้ของไทยเรานั้นมีแม่น้ำสำคัญสำคัญ เชื่อว่าคนไทยของเรายังไม่ค่อยคุ้นหูสักเท่าไหร่ เริ่มต้นจากแม่น้ำหลังสวน เป็นแม่น้ำที่เป็นเส้นแบ่งระหว่างจังหวัดชุมพร กับจังหวัดระนอง ก่อนจะไหลลงสู่ทะเลอ่าวไทย แม่น้ำคีรีรัตน์ เป็นแม่น้ำที่มีแหล่งต้นน้ำบริเวณทิวเขาภูเก็ต อย่าเพิ่งเข้าใจผิดกันนะ ชื่อทิวเขาภูเก็ตไม่ได้ตั้งอยู่ที่เกาะภูเก็ตนะครับ เทือกเขานี้ทอดยาวอยู่บริเวณจังหวัดระนอง และจังหวัดสุราษฎร์ธานี ต่อเนื่องจากเทือกเขาตะนาวศรีเป็นแม่น้ำคีรีรัตน์ ไหลไปรวมกับแม่น้ำตาปี ส่วนแม่น้ำตาปีเป็นแม่น้ำที่อยู่ในจังหวัดนครศรีธรรมราช มีจุดไหลรวมกับแม่น้ำคีรีรัตน์ ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ก่อนจะไหลไปที่ไหนน่า มีใครรู้บ้าง
ลงสู่อ่าวไทยค่ะ
ใช่แล้วครับ ไหลลงสู่ทะเลอ่าวไทยในที่สุด และสุดท้ายท้ายที่สุด คือแม่น้ำตรังนะพี่บ่าว แม่น้ำตรังเป็นแม่น้ำที่ไหลจากจังหวัดนครศรีธรรมราช ไหลผ่านจังหวัดตรัง และสุดท้ายจะไหลไปสู่ทะเลบริเวณช่องแคบมะละกา ไหนใครพอจะบอกพี่ได้บ้าง ว่าจากแผนที่ประเทศไทย ช่องแคบมะละกาอยู่ตรงไหนของแผนที่
ตรงบริเวณนี้ครับ
เก่งมากๆเลยครับแม่สุดยอดทางพราว ช่องแคบมะละกาเป็นช่องแคบระหว่างคาบสมุทรมลายูกับเกาะสุมาตรา เนื่องจากร่องน้ำขนส่งหลักตั้งอยู่ระหว่างมหาสมุทรอินเดียกับมหาสมุทรแปซิฟิก ทำให้เป็นหนึ่งในเส้นทางเดินเรือที่สำคัญที่สุดในโลก ขอบคุณน้องๆนะครับ ที่ฟังกันอย่างตั้งใจ
ขอบคุณพี่ UU เช่นกันครับ
ขอบคุณ UU เช่นกันนะคะ
ผมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านได้ความรู้ไปจากเรื่องนี้อย่างแน่นอน ถ้ายังจำได้ไม่หมด ดูซ้ำอีกรอบได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้าเช่นเคยครับ บ๊ายบาย ร่อยแรงพี่น้องเออ